โก้
โอ้
โอ้
บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
เจียว บ๊ายบาย
เออ
เวลาลิงมันหิวข้าวอะครับมันก็จะมาหาลง
บ๊ายบายตั้งข่าว
เออหลังข่าว
มาหากินด้วยนะ
ไปอะไรมาเนี่ยยุงเหรอเนี่ยพี่ โคนไม่ดูโคน
ถ้ามาเย็นกว่านี้ก็ยุงเยอะเนาะ
นี้ยังใช่ ใช่ใช่
บ่ายๆไม่ค่อยมียุง
อย่างนี้ยังโอเคค่ะ
โอ้โหเข้าไปไหนอ่ะ
เราจะถ่ายรูปกับตรงนี้นะคะ ข้างหลังนี้เป็น
โอ้
เหมือน
เต็มไปหมดเลยดูเลย
ดินแดนสนธยา
เออถ่ายไปแล้วเรียบร้อย
ให้ดู
อ๋อถ่าย
โอ้
ผมคลิกคลิกวิดีโอไปเลย
แล้วคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะพาไปเที่ยวต้นกำเนิด หนัง เรื่องนางสิบสองพระรถเมลีเด็กๆไม่รู้จักแน่ๆเลย
ไม่ใช่เป็นหนังอีกแล้วเหรอ Oh my god ไม่เคยดู Oh my god
โอ้ my god เลยเหรอ
<laughs>
เสียงนี่แบบว่า
น่ากลัว
เสียงมันตื่นเต้นสุดๆเวลาลิงมันหิวมันจะลงมาหากินด้วยนะครับ
ยก <laughs> อันนี้พี่สาวพี่สาวพี่หยก อันนี้น้อง
จับไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย
กินน้ำอยู่
อ่า
น้ำที่ใหญ่
ได้
ไม่ย้อยมั่ง โอ้โอ้ กินได้ไหม
ตรงนี้มีหลุมนะ จับนะจับนะเย่เย่เย่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ถึงแล้วถ้ำนางสิบสอง
ไป
โอ
นางสิบ้สองเป็นนางเอกนะครับมีนางยักษ์เป็นผู้ร้ายเดี๋ยวเราพาไปดูนางยักษ์อยู่ตรงไหน
อ่าลงมาลงมา
กินน้ำอยู่อ่ะ
เออลงมาอย่างลงมาอึ๊บ
นางสิบสองมีลูกตัวเล็กๆเท่าน้องหยาง
อึ๊บ อย่างอย่างไม่ดันรถเขาทำไม
ถ้าทางจะอยากอยากขับรถ
<laughs> ไป นู่นนู่นนู่น
นางนางสิบสองเป็น นางในละครจากจากองค์วงนะคะน้องเคยดูไหม
งไม่ทันนะ
อย่างอย่างเกิดทันไหมเนี่ยไม่ทันแน่เลย
อย่างไม่ทัน
นางสิบสองจะมีมีสิบสองคนเป็นเมียของพ่อเขาเรียกตำนานพรตเมลีนะคะของหมู่บ้านเรา นางสิบสองจะถูกขังอยู่ในนี้ แล้วก็ จะถูกควักลูกตานางยักษ์ควักลูกตาเพราะนางยักษ์อิจฉาที่นางสวยนะคะแล้วก็ทุกคนก็มีลูกแล้วก็จับกินเป็นอาหารยกเว้นคนเล็กที่สุด
อืม
จะ มีลูกชายชื่อว่าพระรถพระรถนะคะพระรถเสนพระรถเสนตัวเล็กๆแบบ